Shop Genix นะครับเป็นแอปพลิเคชันแบบ Publisher ซึ่งรวมกันระหว่าง Affiliate Dropship แล้วก็ Social Commerce ซึ่งจะทำให้คุณช้อปปิ้งผ่านร้านค้าต่างๆ บนโลกออนไลน์นี้แล้วรับ Cashback กลับคืนมาได้เงินคืนนะครับจากการช้อปปิ้งของคุณในแต่ละเดือน ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งจ่ายค่าไฟค่าน้ำเติมเงินโทรศัพท์ คุณก็สามารถรับเงินคืนได้แล้ว 1-11% เลยทีเดียว แต่ยังไม่พอครับ คุณยังสามารถสร้างรายได้แบบหลายชั้นลึกได้ด้วย มาดูกันครับว่า Shop Genix เป็นหน้าตายังไง แอปพลิเคชันวันนี้นะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณสามารถที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟขายสินค้าออนไลน์นะครับ ขยายสายงาน หาลูกค้า หรือหาตัวแทนที่เป็นนายหน้าออนไลน์ได้ด้วยครับ การเริ่มต้นจาก Shop Genix เริ่มต้นด้วย 3 วิธีด้วยกัน เป็น PS PN หรือเป็น FD PS ก็คือ Publisher PN ก็คือ Partner และ Founder ก็คือ FD นั่นเองครับ เริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าหากว่าคุณเป็น Publisher เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ผ่านอุปกรณ์มือถือของคุณ ดาวน์โหลดฟรีครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้เลย รับ cashback จากการช้อปปิ้งต่างๆ ได้เลยครับ และวิธีที่ 2 คุณเริ่มต้นธุรกิจด้วยการเป็น partner ครับ เพียงแค่ซื้อสินค้าชุดอัปเกรด 1,790 บาทเท่านั้น คุณก็จะกลายเป็น partner หรือคุณสามารถอัปเกรดด้วยเงิน 4,900 บาท ในการซื้อสินค้าชุดอัปเกรดเป็น Founder ครับ ทั้ง Founder แล้วก็ Partner นะครับ มีการจ่ายคอมมิชชั่นคืนคุณสมาชิกสูงมากๆครับ มากถึง 58%เลยทีเดียว คอมมิชชั่นหรือช่องทางการรับรายได้จาก Shop Genix มีด้วยกัน 5 ช่องทางด้วยกัน อันแรกเป็น Affiliate Cashback หรือรับเงินคืน 1-11%อันที่ 2 เป็น Affiliate จากการที่ทีมงานของคุณช้อปปิ้งแล้วคุณรับเงินคืนจ่ายถึง 5 ชั้นลึกเช่นกันรายได้ทางที่ 3 ก็คือจากการจำหน่ายขายปลีก คุณเอาสินค้าไปจำหน่ายด้วยตัวคุณเอง รับรายได้ 20 ถึง 50%ของราคาขายทีเดียว รายได้ทางที่ 4 ครับกำไรจากการขายส่งนะครับ เกิดจากการที่ตำแหน่งของคุณแตกต่างจากตำแหน่งที่คุณแนะนำเข้ามานะครับ มีส่วนต่างเท่าไหร่รับรายได้ไปนะครับ อยู่ตั้งแต่ 20 ถึง 30%และโบนัสทางที่ 5 ครับ โบนัสสอนงาน ทีมงานของคุณที่เข้ามาทุกๆ คนครับ คุณจะรับค่าสอนงานมากถึง 5 ชั้นลึก ถ้าหากว่าคุณเป็น Publisher ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาฟรีแล้ว คุณช้อปปิ้งผ่าน Shopee Lazada หรือร้านค้าต่างๆ คุณรับ cashback 0.4%ของยอดขายโดยประมาณครับ แต่ถ้าหากสามารถหาลูกค้านะครับเข้ามาซื้อสินค้าในแอป Shop Genix ได้ คุณจะรับ 99 บาทต่อออเดอร์เลยทีเดียวครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็น partner ครับ คุณจะได้เป็นนายหน้าออนไลน์เลยทีเดียวครับ รับ cashback สูงขึ้นคือ 0.45%ของยอดที่คุณซื้อไป ถ้าหากว่าคุณหาลูกค้าได้ คุณรับคอมมิชชั่นกำไรขายปลีก 30%และถ้าหากว่าคุณมี Publisher อยู่ใต้สายงานของคุณครับ Publisher รับ 99 บาท ส่วนที่เหลืออีก 30%ลบ 99 เป็นคอมมิชชั่นของครับ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณนะครับสามารถขยายออกไปเป็นแพ็กเกจของ partner ก็คือสมาชิกของคุณนะครับอัปเกรดเป็น partner เหมือนคุณ คุณจะรับกำไรจากการอัปเกรดของเพื่อนของคุณอยู่ที่ 470 บาท และรวมกับค่าสอนงานล่วงหน้าอีก 30 บาท รวมเป็น 500 บาทต่อคนเลยทีเดียวครับ ถ้าว่าคุณเป็น partner และคุณสามารถชวนสมาชิกเป็น Founder ได้ครับ ก็คือคุณขายแพ็กเกจ Founder ได้นั่นเอง คุณรับกำไร 1,204 บาท และค่าสอนงานล่วงหน้าอีก 82 บาทด้วยกันครับ และในชั้นนี้คุณยังได้รับคอมมิชชั่น cashback หรือเงินคืนจากการช้อปปิ้งออนไลน์ของ G1 คนที่คุณชวนเข้ามา เขามีการช้อปปิ้งผ่าน Lazada Shopee หรือร้านค้าต่างๆครับ คุณรับ 0.2% เป็นเงิน cashback เข้ามาด้วยนะครับ จากการที่เพื่อนของคุณช้อปปิ้งนั่นเองครับแต่ว่าถ้าหากว่าคุณเป็น Founder ครับ Founder นะครับสุดยอดมากครับ คุณจะรับคอมมิชชั่นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียว คอมมิชชั่นแรกครับ cashback ที่คุณใช้จ่ายประจำคุณจะรับมากขึ้นครับเป็น 0.5% และก็ยังได้รับกำไรนะครับมากถึง 40% จากการขายสินค้าใน Shop Genix มีคอมมิชชั่นจากส่วนต่างของกำไรอีกนะครับ 40% เลยทีเดียว ถ้าหากว่าของคุณเป็น Publisher จำหน่าย 99% ก็ 40 ลบ 99 ครับ แต่ถ้าหากว่า คุณชวนสมาชิกเป็น partner นะครับ คุณจะรับคอมมิชชั่นด้วยกันถึง 5 ชั้นลึกครับ เป็นส่วนต่างของกำไร โดยชั้นที่ 1 ที่คุณแนะนำเองรับกำไรโดยตรงอยู่ที่ 640 บาท บวกค่าสอนงาน 60 บาท และชั้นที่ 2 ถึงขั้นที่ 5 คุณจะมีส่วนต่างของกำไรอยู่ที่คนละ 170 บาทครับ ทุกๆ ชั้นเลยทีเดียว และก็มีค่าสอนงานในชั้นที่ 2 นี้ 40 บาท ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 ชั้นละ 20 บาทครับ และได้รับ cashback คืนนะครับถึง 5 ชั้นลึก โดยที่ชั้นแรกได้ 0.2% และชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 ได้ชั้นละ 0.05% ครับ แต่ถ้าหากว่าคุณนะครับแนะนำ Founder มาด้วยกัน คุณจะไม่มีส่วนต่างของกำไรครับ แต่ว่ากำไรขายปลีกของคุณจะสูงถึง 1,588 บาท จากการขายชุดอัปเกรดที่เป็น Founder ครับ และยังมีค่าสอนงานล่วงหน้าใน G1 นี้อยู่ที่ 164 บาทครับ เงินคืน cashback 0.2% เช่นกันนะครับ ส่วนต่างในชั้นที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าตำแหน่งชนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณยังได้ค่าสอนงานอยู่ที่ชั้นที่ 2 ที่ 109 บาท ชั้นที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ได้ชั้นละ 55 บาทครับ เมื่อดูเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ คุณจะเห็นว่า Founder นะครับได้รับคอมมิชชั่นอย่างเต็มที่เลยมากถึง 5 ชั้นลึก ในขณะที่ Partner ได้รับคอมมิชชั่นเพียงแค่ชั้นแรกชั้นเดียวครับ ความแตกต่างระหว่าง Founder กับ Partner เห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่า Founder นั้นคุ้มค่าสุดๆครับผมจึงแนะนำว่าคุณควรจะเป็น Founder ครับ มาดูคอมมิชชั่นตัวอย่างครับ นี่เป็นแค่การทำงานเป็นแค่ 2 เดือนเท่านั้นครับ ดูที่ครับเบอร์ 1ของเรามีคอมมิชชั่นมากกว่า 2 ล้านบาทไปแล้ว เบอร์2ล้าน5เบอร์3 8แสนครับ นี่คอมมิชชั่นของแต่ละคนดูภาพคลิปดีกว่าครับ เห็นไหมครับ รายได้เยอะเลยนะครับ อันนี้จากหน้าแอปพลิเคชันเลยคอมมิชชั่นทั้งหมด เยอะเลยครับ แต่ละคน รายได้เกินแสนบาทมากมายเลยทีเดียวครับ เป็นไงครับ อัปเกรดติดต่อที่ปรึกษาผู้แนะนำคุณนะครับ เพื่อที่จะดาวน์แอปพลิเคชัน Shop Genix ช้อปปิ้งได้เงินคืน แนะนำต่อรวยได้ครับ ติดต่อที่ปรึกษาของคุณทันทีครับ แล้วมาเรียนรู้กันทำงานไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ